สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนเออก็วันนี้เราก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะกับเซิร์ฟเวอร์ ห้าสี่สาม นะครับเอ้ยห้าสี่สาม นะวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แหละเจ็ด แปด เก้าฮะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง ถ้า ไม่ผิดอะนะเออ <laughs> ก็วันนี้เป็นวันน่าจะเป็นวันที่ สิบสอง นะ วันนี้ผมจะมาพามาดูนะ พามารีวิวนะครับ คนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็พามาดูใน ไอ ดี ในตัวเองนะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์นี้ค่อนข้างจะเถื่อนน่าดูนะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นที่นิยมอยู่พอสมควรนะครับ กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าสี่สาม นะครับ เพราะว่าเห็นในท้องตลาดก็มีคนหา ไอ ดี ห้าสี่สาม เยอะพอสมควรนะ เออก็ตอนนี้เลเวลห้าสิบสี่นะครับทุกคนอ่าอยากวันนี้เอาเว้ยตรงนี้ยังไม่ได้รับเลยนะ อยากให้เลเวลห้าสิบห้านะ เออ ตัวละครก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคน เหมือน จี เอ็ม Lock เลยนะ ก็คือผมไม่ได้ตัว เอส เอส อาร์ ตัวใหม่เลยนะครับทุกคน คือไม่มีเลย อันนี้ อันนี้จริงนะ ไม่มี เอส อาร์ ตัวใหม่เลยที่จะมาโผล่ใน ไอ ดี เลยนะดู ยังใช้เป็นตัวเดิมๆ เพิ่มเติมคือไม่มีอะไร อ่า ขอหาตัวที่เราจะ กดพลังงานใส่ก่อนนะ เราก็กดไปเลยนะ จริงๆวันนี้ควรเวลห้าสิบห้านะทุกคน เออเพื่อมันจะมีดาวม่วงมานะครับ แต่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  ผมไม่แนะนำให้อัพนะครับทุกคนสำหรับดาวม่วงนะ ผมยังไม่แนะนำให้อัพนะครับ เหตุผลเพราะอะไรผมเคยบอกไปแล้วนะ เออผมเคยบอกไปแล้วว่ามันจะมีกิจ อ่าของของม่วงอยู่นะ กิจอ่าที่มันให้อัพดาวม่วงอยู่นะครับ ก็เลยรอกิจ ที่ให้อัพดาวม่วงค่อยอัพนะครับ น่าจะมาวันเสาร์นะครับทุกคน เออ น่าจะมาวันเสาร์นะ คนอื่นน่าจะอัพกันหมดแล้วปะ
Okay.
เนี่ยเนี่ยอัพหมดแล้วนะหนึ่งดาวหนึ่งดาวม่วงหนึ่งดาวม่วงนะ ใครที่เวลห้าสิบห้านะเนี่ย หนึ่งดาวม่วง แต่เขาก็ไม่ได้อัพเยอะนะ เขาน่าจะอัพแค่หนึ่งดาวม่วงเนี่ย พี เอ็ม น่าจะไม่อัพ อาร์เอ็มก็อัพไปแล้ว พี่ดารุมะก็ อัพไปแล้ว โอ้โห นี่สองดาวม่วงเลยนะทุกคน โคตรตรึงโคตรอันตราย เดี๋ยว เหมือนคนอื่นเขาจะได้อ่าไอ้เจ้าพิกก๊อตกันหมดแล้วนะ ส่วนผมยังไม่ได้เลยนะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะครับสำหรับกิจกรรมพิกก๊อตนะทุกคน เออ มาดูที่เฮากันก่อนนะทุกคน เฮาก็ยังมันเหมือนเดิมนะ เพราะว่าวันนี้ยังไม่เวลห้าห้าไง ปึ๊บ ขอรับตรงนี้เลย ขอทำเคสไปด้วยเลยนะทุกคน อ่าได้ตัวเหลืองโอ้ตัวเหลืองเอ้ยตัวเหลืองหนึ่งใบไม่ไม่ได้สองใบด้วย ตรงนี้ก็อ่า เวลสองเวลสองเหมือนกันนะทุกคนเนี่ย แต่วันนี้ผมยังไม่ได้อัพนะเนี่ยโหอัพก็น่าจะยังไม่ขึ้นนะเออค่อยมาอัพหลังไมค์แล้วกันนะสำหรับตรงนี้นะทุกคนเออแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ แปดสิบสอง ส่วนลงยิมขั้นสูงนะครับก็ น่าจะรอเวลห้าสิบห้าหรอ ไม่ห้าสิบห้าก็ห้าสิบเจ็ดนะครับทุกคนประมาณนี้นะที่มันจะเปิดนะครับสำหรับตรงนั้นนะ แล้วก็ฟิกเกอร์ก็อยู่กลุ่มที่ห้านะครับกลุ่มที่หกรอเวลห้าสิบหกนะ ราวก็อัพจะอัพประมาณนี้นะทุกคน เนี่ยอันนี้ก็ ขอดูตรงนี้นะถ้าตรงนี้เหลือแค่ดาวเดียวเราก็อัพไปเลยนะ ตอนนี้ตอนนี้ก็ ไม่มี โอเค โอเคนะเออยังขาด สองดาวหมดนะค่อย หาที่อัพก่อนละกัน ตรงนี้ก็หานี่พูดมาก็เจอเลยนะทุกคนก็หาสีม่วงนะทุกคนนี่ เราก็รับไปเลยได้สามสิบเพชรเลยนะ ปึ๊บได้มาอีกห้าเพชร ตรงนี้เราก็ใส่โซนิกไปก็ได้ น่าจะฝั่งสีเอ้า เมาส์ฮัลโหลเออ น่าจะฝั่งสีเงาทีเดียวก็น่าจะตายนะ เดี๋ยวมารีวิวคนในเซิร์ฟกันนะครับก็คือเซิร์ฟนี้เถื่อนจริงๆนะ พี่ดอฟฟี่อะ <laughs> พี่ดอฟฟี่เนี่ยโอ้โหเถื่อนเถื่อนจัด เถื่อนจริงๆ top หนึ่งนะ ปึ๊บ อ่าแล้ว แล้วก็มันมีไอเนี่ยกิจกรรมตรงเนี้ยทุกคนก็แนะนำให้ตียุงล่างสองนะตีที่มันเป็นซื่อสีทองนะทุกคน ก็เราตีแล้ว อ่าสักพักมันจะโผล่หัวออกมาเองนะสำหรับอ่า ที่เป็นซื่อสีทองนะทุกคนเออแล้วเราก็ค่อยมาตีนะจะได้ของเยอะกว่า ไอ้พวกสีเขียวกับสีม่วงนะอันนี้ก็ได้ตราอะไร มาก็โอเคนะสำหรับ ของฟรีทุกคน ของฟรี โอเค พี วี พี ผมตอนนี้ก็อยู่อันดับที่เก้านะครับทุกคนเนี่ย พี วี พี อยู่อันดับที่เก้านะวันเอ้ยตอนนี้นะก็สู้ใครไม่ค่อยได้นะเดี๋ยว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 เกวินใส่ของแล้วปะเนี่ย เออใส่ของความเร็วละโอเค น่ะก็สู้หลังจากอันดับที่เก้าไปคือเราสู้ใครไม่ได้แล้วนะคนนี้ ก็ตึงก็ตึงอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองก็เป็นอ่าพี่ดอฟฟี่นะทุกคนเออโคตรตึงโคตรอันตรายอันดับสามก็เป็นพี่เอ็มดูเขามีคอปูบอมกันหมดอ่ะโอ้โหโคตรตึง อันดับสี่เป็นพี่ดารุมะนะมี มิวซากาแล้วนะพี่เอ็มยังไม่มีปะ พี่ดอฟฟี่น่าจะมีแล้ว แลโนหนึ่งคนนี้ไม่มีนะ แล้วก็ อันดับห้าเจคอบนะครับทุกคนก็เป็นพี่บาสนะพี่บาสไม่รู้ว่าไปจัดไอดีตอนไหนนะเออก็ ตึงๆน่าดีพี่บาสก็มีโกลิบาสนะเหมือนพี่บาสจะขายอยู่นะครับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะเออถ้าใครสนใจก็สามารถไปจัดได้นะครับก็คุ้มๆเลยนะมีแค่มีโกลิบาสมีอ่าเกวิน ฟุแล้วก็เกโลเกโลเนี่ย โคตรคุ้มเลยนะครับสำหรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเออ อ่าถ้าคุณกายมีงบเนี่ยคุณกายน่าจะจัดนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะแต่ว่าคุณกายเอาไปซื้อ อาร์ วี หมดแล้วนะแล้วก็ฮาริม ฮารินฮารินเหรออันนี้ก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับทุกคนน่าจะอยู่ อ่าน่าจะอยู่ในไอ้นี่แหละในกลุ่มนะคนนี้ก็ตึงเหมือนกันทุกคน เขาน่าจะ ไอ้นี่หรือเปล่าไม่ทันจัดโกรีบาสคนนี้ก็ มีโกฟอร์มเวียดนามนะครับเออคนเวียดนามแล้วก็พี่ บาสนะครับทุกคนจะเป็นสายฟรีแล้วไม่เชื่อ <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวจะ ลองต่อสู้ให้ดูนะ โอ้โหนี่น่าจะสู้ไม่ได้ อ่าลองพี่บาสแล้วกันนะ ถ้าเกียร์วินผมเร็วกว่าแต่อุ้ย ชนะเฉยอ่ะ เออก็มาดูนะว่าชนะได้ยังไงอือหือสตันโกลิบาสไปนะนี่แหละเหตุผลที่ชนะนะน่าจะเพราะแบบนี้แหละแล้วก็โซนิกนะเอ้าโอ้โหเกวินไล่โจมตีเกวินก็ไล่โจมตีมา โซนิกฝั่งสี่เงาไปจังหวะนี้สองแสนสองหมื่น damage นะเกวินไล่โจมตีไป เกวินเขาก็ไล่โจมตีมาอือหือตึงตึง ฝั่งสี่เงาส่วนคืนกลับไปนะครับทุกคนเออแล้วก็ฟุโดน stun ไปนะไม่ได้ออก skill นะ เกวิน ulti มาจังหวะนี้ติด stun ไปแล้วนะโซนิกกับอ่า ซอมบี้แมนนะแล้ว เป้าไปจังหวะนี้สามแสนหกหมื่น damage นะอือหือโกลิบาสนอนทิ้งติ้งไปแล้วนะนี่เขาใส่คอเกียโรปะ เดี๋ยวขอดูอีกทีดิ ทำไมเลือดเขาไม่ไม่ไม่โผล่สองหลอดวะ อ๋อมีนี่หว่านี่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 ไงเออนี่ไง ก็ตกใจหมดแล้วเกวิน stun เกวินไปจังหวะนี้เกวินไล่โจมตีไปนะทุกคนฝั่งสี่เงาเหล่าสี่ทิศไปจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งแสนหรอหนึ่งหมื่นหรอเออน่าจะหนึ่งหมื่นมั้ง <laughs> เกวินไล่โจมตีไป เกวินไล่โจมตีอ้าวไม่โจมตีเกวินไล่โจมตีเกเกวิน ทุยเกวินฝั่งเขาไล่โจมตีขอโทษด้วยนะครับผม ลิ้นพันนะแล้วก็เกวินไล่โจมตีอือหือนอนเท้งเต้งไปแล้วนะทุกคนเออแล้วโดนคิวปิดทำเอ้ย พังทลายไปจำชื่อมันไม่ได้น่าจะเรียกแบบนี้ปะซอมบี้แมนก็ยิงธรรมดาไปนะแล้วก็ อ่าเจนอตก็ยิงธรรมดาไป เกวินฝั่งผมได้เปิดก่อนนะครับคอเจโรหมดแล้วนะแล้วไล่เตะเจโรไปนะครับ แล้วก็ฝั่งสิงเอาเหล่าซีซิไปอีกรอบนะครับนอนเทงเต้งกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเออแล้วพลังเขาเยอะกว่าผมอีกนี่ว่าพลังผมแค่ สามแสนสองเหลือสี่ครั้งนะครับทุกคนโอ้คนที่มีปู่บอมอ่ะมันมันไม่มันไม่น่าจะสู้ได้อยู่แล้วนะ <laughs> ก็คืออันดับหนึ่งถึงอันดับสี่อ่ะเขามีปู่บอมกันหมดอ่ะไม่น่าจะสู้ได้แต่ลอง ลองลองลองดูแล้วกัน ปึ๊บนะ มันจะ stun ปะเออมันจะ stun โดนปะนะอืมนอนทิ้งเตี้ยงไปแล้วสองแสนสามหมื่น damage เกวินไล่โจมตีไป แล้วก็เกวิน stun โอ้โหโดนแค่โอ้โหโดนตัวจำเป็นโคตรเลยนะทุกคนดูโดนทั้งอ่า ตัวอะไรนะไอตัวมีปีกอ่ะเออแล้วกับโกลิบาสนะเมลสกาดเออเมลสกาดนะกับโกลิบาสนะทุกคน เฮ้ย combo ได้ปะเนี่ย อือหืออือหืออือหือสามเศษอือหือ อือหือตึงๆเลยนะเนี่ยได้อยู่นะเนี่ย ซอมบี้แมนก็ยิงธรรมดาไป แล้วก็เป็นฝั่งสีเงาเหล่าสี่ทิศของพี่ดารุมะมาอีกแล้วปาดมาจังหวะนี้อืมนอนทิ้งติ้งนอนทิ้งติ้งเหมือนกัน เกวินไล่โจมตีไปเกวินขอ stun สองตัวโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห ไม่ได้ออกไม่ได้ออกอ่า ulti ทั้งเอ้ยไม่ได้ออก ulti สองรอบเลยนะสำหรับอ่า มิวนะ แต่ turn หน้ามันได้ออก ulti เอ้า โอเค พวกเราก็ไม่ได้ออก ulti นี่ว่า <laughs> พวกเราก็ไม่ได้ออก ulti นี่ว่า ก็ว่าอยู่ แล้วก็ฝั่งสีเงาเหล่าสี่ทิศไปจังหวะนี้ อืมอันอันดับลานประลองมีการเปลี่ยนแปลงน่าจะโดนตบคืนแล้วนะครับทุกคน <laughs> โอ้โห พี่บาสเล่นอยู่เหรอ เกินปุยมุ้ยไม่เอาไม่เอาผมผมจะเอาคืน อ้าวไม่ได้แล้ว เจคอบในลานประลองอันดับห้าโอ้โหเกินไปว่ะไม่ stun ไม่ stun โกลิบาสละ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้โกลิบาสอยู่ไหนนะ ขอดูอีกรอบนะทุกคนโกลิบาสอยู่ไหนนะ โอ้โห พี่บาสย้ายโกลิบาสฉุย ย้ายไปโกลิบาสไปอยู่ข้างบนนะ แต่เรา จะตามไป ไม่เป็นไรเหลือสองครั้งเราก็ยังไงเราก็ได้กดอยู่ละ <laughs> เออเราก็ไม่ เราก็จะเอาคืนไงเราก็จะเอาพี่บาสคืนไง ไม่รู้ว่าพี่บาสขายออกหรือยังนะ แต่เราก็จะเอาคืนไงมาดิ ขอขอเหลืออีกรอบนะครับทุกคนเออไปไปรีวิวคนในไอ้นี่กันนะทุกคน คนในอ่า เซิร์ฟกันนะครับว่ามีใครบ้างนะตอนนี้นะ อ่าที่ผมรู้ๆเลยนะครับก็คืออ่า อันดับหนึ่งพี่ดัฟฟี่นะครับเออพี่ดัฟฟี่ก็มาดูในช่องก็มี มาสนับสนุนมา donate ให้ผม เยอะพอสมควรนะเออสามสี่ร้อยเลยขอบคุณพี่ดอฟฟี่มากๆนะครับนี่อันดับหนึ่งนะ Thailand No หนึ่งนะครับทุกคนตึงๆคนนี้ก็น่าจะไม่ใช่คนไทยนะนอนน้อย เอ้ยนอนน้อยนอนนะคนนี้ก็ อ่าเหมือนมา คุยใน stream เหมือนกันนะครับคนนี้นะครับก็เป็นผู้เล่นในเกม One Punch Man ผู้เล่นใหม่นะครับผมก็แนะนำไปนะตอนแรก ใส่ของป้องกันอ่ะนี่ไง อันนี้ไงคืออ่าเขาก็ใส่ของป้องกันแล้วก็อัพดาวอะไรนี่ไงอัพดาวใส่ป้องกันอะไรแบบนี้พอเยอะพอสมควรนะผมก็แนะนำไปตอนแรก <laughs> มิวใส่ป้องกันนะครับทุกคนมิวสกาใส่ป้องกันผมก็แนะนำเขาไปนะก็หลังจากนั้นโอ้โหตึงกันเลยทีเดียวอืม ตึงกันเลยทีเดียวมาใน stream เขาไอ้นี่เร็วนะเออไปศึกษาแล้วก็มาเล่นได้ดีเลยนะ คนนี้นะ แล้วก็คนที่สี่ พี เอ็ม opm นะครับ ก็โดนบิดโดนโกงจนท้อละเลิกยิ้มมั่ว เออ พี เอ็ม ไอ้นี่นะ มีข่าวในการโดนโกงนะ เออโดนโกงไอดีนะครับ ก็แล้วก็ฮาเลนฮาเลนนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มเหมือนกันนะ คนนี้นะ คนที่หกก็พี่ดารุมะนะเออพี่ดารุมะก็อ่าอยู่ในกลุ่มเหมือนกันนะครับ คนนี้ก็ไม่รู้ว่าใครนะ ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน คนนี้ก็ไม่รู้อเลนนี่ก็ไม่รู้นะ X Y Z นี่ก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน คุณมีไซนะครับ คนนี้ก็คนลาวนะครับบัวลอส ยู อาร์ จงมา คนนี้ก็คนลาวนะ คนนี้นะ เออ คนลาวนะ <laughs> ก็เขามาให้ผมเติมฟุให้นะครับ คนนี้นี่ เออ เขาไม่ได้มาให้เติมฟรีนะ เขาก็อ่าแลกเงินลาว เอ้ย เงินไทยเป็นเงินลาวนะครับ เงินลาวเป็นเงินไทยดิ เพื่อจะเติมฟุนะครับ เพราะว่าเขาอยากได้ฟุมากๆนะ ผมก็เติมให้นะครับ แล้วก็คนนี้ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีสวัสดีครับฟูจะสวัสดีครับฟูก็เป็นพี่บาสนะครับผมเซลมอนซีซีโน่เจคอบก็เป็นพี่บาสเหมือนกัน เอ้ย อันนี้คนละบาสนะ อันนี้พี่บาส อันนี้พี่บาส แซด เอ็กซ์ นะ เออ เออ แล้วก็มีใครอีก อ่า พี่คนนี้น่าจะเป็นชื่ออะไรแล้วอะ <laughs> จำไม่ได้นะ แต่อยู่ในกลุ่มนี้นะ เออ ตอนนั้นพี่เขาเป็น top สามเลยนะ ตอนนี้เขาไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะเปล่า กัปตันหน่วยผักก็อยู่ในช่องเราเหมือนกันนะ เออ แล้วก็คนนี้อันดับที่ ยี่สิบห้า ยังขายอยู่นะครับสำหรับ ไอ ดี นะ ผมก็ อ่า ตอนแรกจะซื้อนะทุกคน แต่ แต่นี่นะติดเมลนะครับ ผมก็เลยไม่ซื้อนะครับ แล้วก็มีจานคิริโตะนะ อันนี้ตัวตึงสายฟรีแล้วนะครับ คนนี้นะ แล้วก็มาตบ ห้าสี่สาม นะ คนนี้ก็จะขายแล้ว คือจะขายกันหมดแล้วนะ คือไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน ถ้าข้ามใครไปก็ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้น้องกัตนะครับ อันนี้กัตนะ ทำไมเขาได้ อ่า ไอ้เจ้าหมูกันหมดแล้วอะ ไอเนี่ย ไอตัวนี้เสื้ออะไรแล้ววะ พี่ก๊อตอะ เออ พี่ก๊อตอะ ทำไมคนอื่นได้กันหมดแล้วอะ แล้วก็อันดับที่ สี่สิบสี่ นนนี่นะครับ ฮะ เอ้า นนนี่เล่นไอดีนี้แล้วหรอ นนนี่เล่นไอดีที่อ่าโดนโกงไปนะ ตอนแรกไอดีนี้คือโดนโกงไปนะ โดนแฮ็กไปนะ อ้าวนนนี่เล่นไอดี ไอดีนนนี่อีกไอดีล่ะ เจนอต ขอดู top ร้อยเลยนะ เลื่อนไปรัวๆ ไม่น่ามีแล้วปะ ไม่น่ามีคนรู้จัก โอ้โห คนนี้ก็มีปะ ไม่มีนะ อุ้ย มีดิ เนื้อสากาศล่างสอง โคตรตึง ปึ๊บ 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 โอเค น่าจะเท่านี้แล้วนะทุกคน เออ ก็ top ร้อยก็มี มีคนไทยเยอะพอสมควรนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทุกคน ก็เป็นเซิร์ฟที่คนไทยมาเล่นค่อนข้างเยอะนะ เออ ก็พอ ก็พอมีนะ เออ ตอนนี้ก็ยังไม่เลิกกันนะ แต่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเลิกหรือเปล่า <laughs> แต่ผมไม่เลิกแล้วนะ ผมคือผมไม่เลิกแน่นอนแล้วนะครับทุกคน เออ เล่นไปเรื่อยๆนะ ก็ผมลงเซิร์ฟไหนก็ไม่น่าจะเลิกอยู่แล้ว แค่ถ้าจะลงเซิร์ฟใหม่ก็ มัน มันก็ต้องเล่นแหละ เออ มันก็ต้องเล่นเซิร์ฟนี้อยู่ เอ้า โอ้โห easy ไม่เป็นไร เออ กดตรงนี้ ตรงนี้เหลือหนึ่ง เออ พรุ่งนี้ค่อย <laughs> ค่อยนี่ก็ได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคน ก็ อ่า ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ อ่า อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด กด กด กดให้ผมด้วยนะครับผม ก็ อ่า ท้ายคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดเรื่องไอ้นี่นิดนึงนะ ก็ผมตอบ ผมตอบไปมั่วนะ ตอนนั้นนะ เออ ก็ต้องขอโทษคนที่ถามด้วยนะครับ ตรงนี้นะ รีเซ็ตด่านผู้กล้านะครับ มันอยู่ตรงไหนนะ ก็ต้องขอโทษ อ่า คนที่ผมตอบไปด้วยนะครับ <laughs> ในเมื่อวานมั้ง เออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ โอ้ อันนั้นคือมันเป็นการรีเซ็ตบอสนะ นี่ผมบอกตรงนี้นะ ขอโทษด้วยนะครับ เออ สำหรับคนที่ถามวันนั้นนะ คือผมบอกตรงนี้นะ เออ จริงๆมันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน สำหรับรีเซ็ตด่านผู้กล้านะ นี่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  อ่า ไอ้พวกสีม่วงนะ อันไหนก็ได้นะครับ ไม่ ไม่ว่าจะสีม่วงสีฟ้าก็ได้นะครับ อันแรกเนี่ย อันนี้นะทุกคน แล้วก็เราก็ทำการรีเซ็ตไปนะ อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่า ผมตอนนี้มีหกนะครับ เออ หกนะทุกคน อ่า เดี๋ยวผมจะไปรีเซ็ตหนึ่ง หนึ่งครั้งนะ ก็คือใช้เพชรในการทำนะครับ ปึ๊บ เราก็มาดูนะ ทีนี้ หก นี่นะครับทุกคนจะเป็นเจ็ดนะครับ เออ ตรงนี้นะก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ ที่ อ่า ให้ข้อมูลผิดไปนะครับทุกคน เออ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ใครที่มีคอมเมนต์ อ่า อยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับทุกคน เออ จะสอบถามหรือจะพูดคุยอะไรต่างๆ แต่ขอให้ไม่มีคำหยาบก็พอนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ